เปิดตัวกันมาแล้วนะครับสำหรับ iPhone SE สอง หรือว่า iPhone SE สองพันยี่สิบ นะครับ เรียกได้ว่าเปิดตัวกันตามที่หลุดออกมาเลยนะครับสำหรับเจ้า iPhone เครื่องนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวหลุดออกมามากมายนะครับสำหรับชื่อไม่ว่าจะเป็น iPhone SE หรือว่า iPhone เก้า ก็แล้วแต่นะครับ สรุปแล้วนะครับ ก็เปิดตัวโดยใช้ชื่อว่า iPhone SE สอง หรือว่า iPhone SE สองพันยี่สิบ ส่วนสเปคของเจ้าเครื่องนี้นะครับ รูปทรงนะครับ หรือว่าการออกแบบนั้นก็จะเหมือนกับ iPhone แปด เลยนะครับ โดยมีขนาดหน้าจอนะครับอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วแบบ Retina เอช ดี นะครับ ความละเอียด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ คูณ เจ็ดร้อยห้าสิบ พิกเซลนะครับ แล้วก็มี พี พี ไอ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหก พี พี ไอ นะครับ มาพร้อมกับชิป ซี พี ยู สุดแรงนะครับ อย่างตัว Apple A สิบสาม Bionic นะครับ ที่เหมือนกับรุ่นพี่ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ อย่าง iPhone สิบเอ็ด หรือว่า iPhone สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Pro Max นะครับ ส่วนเรื่องกล้องนะครับ กล้องหลังจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลครับ รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด มาพร้อมกับโหมดถ่ายภาพบุคคลครับ ส่วนกล้องหน้าก็ เจ็ด ล้านพิกเซลครับ รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง แล้วก็มีโหมดถ่ายภาพบุคคลมาให้เช่นเดียวกันครับ การกันน้ำกันฝุ่นนะครับ อยู่ที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด ครับ กันน้ำที่ความลึกไม่เกิน หนึ่ง เมตรครับ แล้วก็เวลาไม่เกิน สามสิบ นาทีนะครับ iPhone SE ตัวนี้นะครับ ก็ยังมี Touch ไอ ดี มาให้เหมือนเดิมนะครับ iPhone SE สอง ตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับการรองรับซิมแบบ สอง ซิมนะครับ คือ Nano SIM แล้วก็ eSIM เหมือนรุ่นพี่ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็จะมีการรองรับ แอล ที อี ระดับกิกะบิต แล้วก็มาพร้อมกับการรองรับ Wi-Fi หก ด้วยครับ การใช้งานแบตเตอรี่ครับ Apple บอกว่าใช้งานได้ใกล้เคียงกันกับ iPhone แปด กันเลยนะครับ iPhone SE สอง นะครับ จะมีสีและความจุให้เลือกกันถึง สาม สีและก็ สาม ความจุกันเลยนะครับ โดยจะมีสีดำ สีขาว แล้วก็สีแดงหรือว่า Product Red นะครับ ส่วนความจุนะครับ ก็จะมีความจุที่ หกสิบสี่ กิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับราคานะครับ ก็เปิดมาพร้อมกันเลยนะครับ โดยจะมีราคาดังนี้นะครับ หกสิบสี่ กิก จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ส่วนตัว สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ จะอยู่ที่ราคา สองหมื่นเก้าร้อย บาทครับ